กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กสาวคนหนึ่งชื่ออาลีนา อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมชายฝั่งทะเลอาลีนาเป็นเด็กสาวที่รักการผจญภัยมาก เธอมักจะออกสำรวจป่าและชายหาดรอบๆหมู่บ้านเสมอ วันหนึ่งอาลีนากำลังสำรวจชายหาดตามปกติ เธอก็เห็นเรือลำหนึ่งลอยมาเกยตื้นบนชายหาด อาลีนาไม่เคยเห็นเรือลำนี้มาก่อน เธอจึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เมื่ออาลีนามาถึงเรือเธอก็เห็นกลุ่มโจรสลัดอยู่บนเรือ โจรสลัดเหล่านั้นกำลังบาดเจ็บและหมดแรง พวกเขาบอกอาลีนาว่าเรือของพวกเขาถูกพายุพัดไป และพวกเขาติดอยู่บนเกาะนี้มาหลายวันแล้ว อาลีนาสงสารโจรสลัดเหล่านั้น จึงอาสาช่วยพาพวกเขากลับหมู่บ้าน อาลีนาพาโจรสลัดเหล่านั้นกลับหมู่บ้าน และพวกเขาก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากชาวหมู่บ้าน อาลีนาได้รับรางวัลจากชาวหมู่บ้านสำหรับความกล้าหาญของเธอ เธอได้พบกับกัปตันโจรสลัด และพวกเขาก็กลายเป็นเพื่อนกันอาลีนาและกัปตันโจรสลัดออกผจญภัยด้วยกันมากมาย พวกเขาได้เดินทางไปยังเกาะต่างๆ มากมาย และได้พบกับสิ่งมหัศจรรย์มากมาย วันหนึ่งอาลีนาและกัปตันโจรสลัดมาถึงเกาะแห่งหนึ่ง บนเกาะนี้มีถ้ำขนาดใหญ่อาลีนาและกัปตันโจรสลัดเข้าไปในถ้ำ และพวกเขาก็พบกับสมบัติมากมายอาลีนาและกัปตันโจรสลัดนำสมบัติเหล่านั้นกลับไปที่หมู่บ้าน และพวกเขาก็กลายเป็นคนร่ำรวยมาก อาลีนาและกัปตันโจรสลัดยังคงออกผจญภัยด้วยกันต่อไป พวกเขาได้ช่วยเหลือผู้คนมากมาย และพวกเขาได้สร้างมิตรภาพมากมาย อาลีนาและกัปตันโจรสลัดเป็นวีรบุรุษของหมู่บ้าน และพวกเขาจะจดจำไปตลอดกาล